สิติดตามอีก เออสองห้าสามห้ามันก็ออกไปแล้วเขาสิว่าละบาดเนี่ยอันเบิ่งคนมันพระเอกขับรถก็ล้อรอสิว่างสิล่ะ
ค่ะ มื้อนี้น้องเมย Channel อ่าอาญาติพี่น้องมา อ่า
เอามาจับทายให้แม่ดู
อ่า บูชาพระค่ะ พี่น้อง บูชาพระ เอาขึ้นรถแล้วค่ะ ผู้นี้ก็คือ
ทาย
หนึ่งหมื่นแปดพัน
พี่เด้อรถแจพระโหนพี่เด้อมือนี้เด้อเนี่ยถ่ายวิดีโอด้วย
ค่ะ พระ โมคคลาโมคคลาพระสารีบุตรค่ะ
โมคคลาสารีบุตรได้ไปทำบุญถวายสังฆทานวัดเกาะคาอ่าเด้อค่ะ สาธุ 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 โอเค
มือนี้วันที่ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าเด้อค่ะ
งวดที่แล้วออกไปแล้วค่ะสองห้าสามห้า
งวดนี้ก็จะออกเหมือนกัน
งวดนี้มันเหลือตัวใดกับพิจารณาเบิ่งค่ะ FC คุณพ่อ คุณพ่อมายืนอยู่ นี่ดู
พอจำมายืนอยู่ท้ายรถดู
ถอดเสื้อแขนยาวออกเลยนะ
ถอดเจือกกันยาวออกดูมันหุ่นใหญ่โพดอ่ะ
เอาวางไว้ในรถสักก่อนพอจำเพิ่นค่ะเพิ่นมาเพิ่นเข้ามาเอา เอาพระโมคคัลลาพระสารีบุตรค่ะ พี่น้อง
เอาวางลงมุดตรงท้ายๆเนี่ย
ที่สิไปถวายวัดเกาคาค่ะวัดเกาคาวรารามค่ะ นี่ล่ะ พอจำเพิ่นตาตาให้โชคให้โชค FC นะคะให้โชค FC นะคะ
ให้ลองเบิ่งซื้อเบิ่งอันสองสามกับสามสามนี่ละ
ฟังกันเด้อค่ะพี่น้อง
ลองเบิ่งหามันโชค
ค่ะ
อันนี้ก็บ่มาอันอันเด้อบ่มัน
โตโชคโตมานค่ะ ไอ
โชคให้มา
วันที่สามสิบธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะพ่อจำแสงเพิ่นอ่าวัดเกาคาเพิ่นปล่อยแล้วเด้อค่ะเด้อ
เอามันก็บ่กินละบาด
สองสามกับสามสามค่ะพี่น้อง
อื
ค่ะ
ม
หวยเด็ดเลขดังเลขมงคลค่ะ สองสามสามสามค่ะพี่น้องสองโตวนี่แหละค่ะ บนล่างค่ะ
ตัวนี้ละเป็นมงคลนี่ละ
ค่ะ เป็นเลขมงคลค่ะ
มงคลมือนี่เบิ่งโลด
มือนี้ก็เป็นมือมงคลค่ะ อ่า ที่มือสันวันดีค่ะ เพิ่นกระบวชพร้อม มือนี้เป็นมือสันวันดี มือวันที่ยี่สิบห้าค่ะ เลขท้ายรถกับสองห้าสามห้าค่ะ พี่น้อง
พอจำแล้วยืนบังเด้รถรถท้ายรถไว้ออกจากหน่อยนะนะ
ตาขยับออกจากน้อยดูค่ะ อ่า
ออกจากหน่อยนะนะ
ออกทั้งสามตัวเลยงวดที่แล้วงวดนี้ก็สิออกอีกค่ะพี่น้อง
อันนี้อันนี้คือพ่อจำเด้อค่ะ
งวดที่แล้วอ่า งวดที่ผ่านมาหันก็คือ
ยังไม่มีใครรับชม เดี๋ยวใกล้แล้ว
เพิ่นปล่อยสามแปดค่ะงวดที่แล้วแปดสามค่ะศูนย์แปดสามออกตรงๆเลยค่ะศูนย์แปดสาม
นะ
ค่ะ
เลยแล้วค่ะ
เดี๋ยวนี้เพิ่นให้
เดี๋ยว ที่เป็น
สองสามกับสามสามค่ะ เลขสองสามค่ะ มันก็เป็นปริศนาค่ะ คือก็คือว่าสองสามหนึ่งคือขามสามสองตัวค่ะพี่น้อง
ไป ไป
ค่ะ น้องมวยชาแนลเด้อค่ะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดถูกใจค่ะ ค่ะก็ขอให้ FC ทุกทุกท่าน โชคโชคมันมันๆเด้อค่ะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เฮาค่ะ วันที่สามสิบธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ
ไปแล้ว
อันนี้ก็สองสามหนึ่ง
สองสามกับสามสามค่ะเลขพ่อจำเพิ่นค่ะ เลขพ่อจำแสงค่ะ แห่งวัดเกาคาวาลารามค่ะพี่น้อง
ไปแล้วแล้ว
ค่ะ เพิ่นก็สีถวายกำหนดการเพิ่นก็คือสีถวายพระกะ ปีใหม่ค่ะ ปีใหม่ ค่ะ ขอขอบคุณ FC ทุกทุกท่านที่ให้กำลังแรงใจกับน้องเมยชาแนลด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ